สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับก็วันนี้นะครับจะพามาดู Bitcoin เช่นเคยนะครับว่าทำท่าทียังไงนะครับตอนนี้นะครับถ้าเรามาดู Bitcoin กันนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่า Time Frame Week นะครับปิดต่ำกว่าราคา low เก่าเห็นไหมครับตรงนี้เนาะ Time Frame Week นะครับมีการทะลุลงมาแล้วนะครับอันนี้นะครับเป็นสัญญาณที่ค่อนข้าง ไม่ดีนะครับอันนี้ถือว่าไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ปิดทะลุ 17,600 นะครับแล้วก็อะไรครับมันทำเป็นราคายังไงครับต่ำลงมาเรื่อยๆถูกไหมครับแล้วแต่คนจะตีความนะครับผมจะตีความให้ดูแบบแย่ก่อนนะครับคือบางคนจะตีความว่ามันทะลุลงมาแล้วใช่ไหมครับแล้วหลังจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับคือมันจะกลายเป็นชนแล้วก็ร่วงลงมาอย่างนี้ถูกไหมครับอันนี้นะครับก็คือคนที่เขาตีความในแง่ว่า Bitcoin จะตกต่อนะครับแต่ว่าสำหรับผมนะครับตอนเนี้ยผมมองว่า Bitcoin นะครับทำราคาต่ำลงมาใช่ไหมครับแต่ RSI นะครับยังสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณของการเกิด bullish divergence ถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะครับที่ผมคิดว่าอาจจะดูดีก็ได้นะครับ indicator ตัวนี้นะครับใน cycle ของ Bitcoin นะครับทั้งหมด 10 กว่าปีนะครับมันจะเกิดสีเขียวนะครับมาทั้งหมด 3 รอบนะครับคือรอบไหนบ้างนะครับคือรอบนี้นะครับปี 2014 นะครับรอบนี้นะครับปี 2018 นะครับแล้วรอบนี้นะครับตอนราคาปัจจุบันนะครับสำหรับผมนะครับผมคิดว่ายังเป็นโอกาสที่น่าเสี่ยงอยู่นะครับเพราะว่าทุกครั้งนะครับเวลามันเกิดเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับสิ่งที่บอกคือ Bitcoin นะครับอยู่ในจุดต่ำสุดแล้วการที่จะลงกลับมา retest เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับถามว่าราคา Bitcoin ตกมาได้ไหมผมว่ายังตกได้อีกนะครับแต่ว่าอาจจะตกมาชน test เก่านะครับแล้วไม่ทะลุแล้วเป็นการวิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้บังคับให้เพื่อนๆมาเทรดตามเลยนะครับก็เพื่อนๆลองชั่งใจดูแล้วกันนะครับว่าเราจะเล่นแบบไหนเนาะ เพราะว่าช่วงจังหวะเนี้ยผมว่าคนก็กลัวเยอะแหละนะครับมันเป็นจังหวะที่คนค่อนข้างกลัวนะผมคิดว่ามันก็น่าสนใจนะครับถ้าคนที่ติดตามผมมานะครับผมจะชอบเล่น Bitcoin ตอนที่คนค่อนข้างกลัวกันนะพวกเหรียญต่างๆนะครับหรือว่าเอาคอยต่างๆผมก็ยังถือไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับโบรกเกอร์ BITGET นะครับโบรกเกอร์ BITGET นะครับได้ติดต่อมาขอเป็น partner นะครับตอนนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่าโบรกเกอร์ที่ตัวเองเล่นอยู่เนี่ยค่าธรรมเนียมแพงซื้อแต่ละไม้ก็แพงนะครับสำหรับ BITGET นะครับค่า spot นะครับเวลาเพื่อนๆซื้อเนี่ยไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยนะครับส่วน future นะครับก็ได้ส่วนลดอีกนะครับแล้วยังมีโปรโมชั่นใหม่ขึ้นมาให้ด้วยนะครับคือใครก็ตามนะครับที่มีการฝากเข้าไปนะครับในโบรกเกอร์ BITGET นะครับ50 USDT รับไปเลยนะครับอีก50 USDT ฟรีเลยนะคือได้อีกเท่าหนึ่งเลยนะครับแล้วใครนะครับที่มีการเทรด future นะครับขั้นต่ำนะครับ 20,000 USDT นะครับไม่ใช่ว่าคุณเทรด 20,000 USDT เลยนะคือเขารวมจำนวนคูณไปด้วยเนาะคุณจะได้เพิ่มอีกทันทีนะครับ100 USDT นะครับสำหรับคนที่มีการเทรดสูงสุด 10 อันดับแรกนะครับก็สิทธิพิเศษเหล่านี้นะครับสำหรับคนที่สมัครใต้ลิงก์นี้เท่านั้นนะครับโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
And you soon it won't be long.
Keep on, keep running. Running and running.